ในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ซึ่งเป็นคืนเดือนดับ เป็นวันที่ประตูนรกจะเปิดออก ปลดปล่อยเหล่าดวงวิญญาณ และภูตผีสัมภเวสีทั้งหลาย ให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ เพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศล จึงเกิดเป็นประเพณีข้าวประดับดิน ที่สืบทอดกันมา เพื่อทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเชื่อกันว่า ดวงวิญญาณที่ขึ้นมาจากนรก จะมีเวลาเอาบุญเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่ประตูนรกจะปิดลง ในช่วงตีสาม ยายเอี้ยงและนิ่มสองแม่ลูกได้จัดเตรียมห่อข้าวน้อยใส่ตะกร้า มีทั้งอาหารคาวหวาน ผลหมากรากไม้และหมากพลู เพื่อเตรียมไปทำบุญที่วัด ตามประเพณีบุญข้าวประดับดินในคืนนี้
ข้าว่าเอ็งอยู่บ้านนี่แหละ ยิ่งท้องใส่อยู่ด้วย ข้าไม่อยากให้เอ็งไป คนโบราณเขาถือ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ ปีก่อนอีนางเมียไอ้สนก็ท้องโย้ไปวัด ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ยายเอียงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร แต่แกก็อดเป็นกังวลไม่ได้ เมื่อจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองจึงเดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่วัดพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆ แสงจากเปลวเทียนที่สว่างไสวไปทั่วทั้งวัด พร้อมทั้งกระทงเครื่องเซ่นและห่อข้าวน้อย ที่วางเรียงรายกันอยู่ นิ่มและยายเอียงเดินเรียบไปตามกำแพงวัด จนมาถึงโกฏอัฐิบรรพบุรุษของพวกตน นิ่มได้นำห่อข้าวน้อยที่อยู่ในตะกร้าออกมาวาง ก่อนจะจุดธูปเทียน และพนมมือบอกกล่าวแก่บรรพบุรุษ ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้เหมือนอย่างทุกๆปี ซึ่งเหล่าภูตผีที่มารับบุญในคืนนี้ เมื่อถึงเวลาต้องกลับสู่ภูมินรก ก็จะถูกพญามัจจุราชควบคุมดวงวิญญาณ พากลับสู่ดินแดนยมโลกเพื่อชดใช้กรรมต่อไป แต่ในคืนนี้ ได้มีผีเร่ร่อนตนหนึ่งที่คิดจะหลบหนี มันหันมองซ้ายแลขวา ก่อนจะเหลือบไปเห็นนิ่มสาวท้องแก่ที่ยืนอยู่ไม่ไกล มันจึงฉวยโอกาสนี้คิดที่จะสิงเด็กในท้องเพื่อหนีมาเกิด